อ่ะแม่
เดี๋ยวไฟดูดอะตรงนั้นอะเดี๋ยวมันมีไฟรั่วเดี๋ยวเหอะ
ใครจับตัวทีได้ก่อนและชนะ
ไปเถอะ
ไม่มีอ่ะตัวทีอ่ะลูกอ๋อ
โอ้ตัว G
ตัว E ตัว E
ข้างล่าง
G E E
E ป้อมแบบเห็นก่อนแล้วไปก่อนละ
E
E
L L L
ใครจับตัวกรได้ก่อน
I I ตัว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 
I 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 I
I I
I I I I
I
ไม่ใช่แล้วมั่ว
ไม่ใช่ไม่ใช่ดีดี
I
Yes
G
G G
G G G
ไปเถอะปวดท้องแล้วเร็วเร็ว
O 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 O
D D ตัว D ตัว D
D
D
อยากเล่นอีก
C
D
C C C
D ตัว D
L
O O O O
D
O O อยู่ข้างบน O O O นู่น O นู่น
เอ่อ <laughs>
O O O อีนิดอีนิด
เอ้ยเก่งมาก
ไปแล้ว
ไม่ได้อ่ะ
อ้าว
อ้าวลงตรงไหนอ่ะ
ลงบันไดครับบันไดบันไดลงบันไดลงบันได
อย่าให้แม่มา
ลงบันไดลงลงเองลงเองลงเองแม่ไปแล้วป้าแม่ไปแล้วนะ
จ้ะ มานั่ง
ลงบันไดลงบันได
นั่น
ไปไหน
ไปแล้ว
ไปละ
มานี่ ปวดอื้อ แม่ปวดอื้อ
มา
มาเร็วมาเร็ว
เข้าบ้านเลยเข้าบ้าน
เข้าบ้านนะ เข้าบ้านนะทันไหมหรือจะเข้านี้ถามก่อน
เร็วเร็วเร็ววิ่งเข้าบ้านเร็ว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 
แล้ว